สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องไทย Defense Insight วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้แฟนๆด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารต้องตื่นเต้น เพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือระบบขีปนาวุธใหม่ของกองทัพไทย ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการและเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก หลายคนตั้งคำถามว่าระบบนี้คืออะไรมีสมรรถนะจริงแค่ไหนคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่และที่สำคัญที่สุดคือมันจะเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในภูมิภาคนี้อย่างไร หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ กองทัพไทยพยายามปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเครื่องบินรบ รถถังหลักไปจนถึงระบบเรดาร์ทันสมัยแต่สิ่งที่ถูกมองข้ามไม่ได้เลยคือระบบขีปนาวุธพิสัยกลาง เพราะนี่คือหัวใจสำคัญขององค์การป้องปรามศัตรู และยังสะท้อนถึงศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ระบบใหม่นี้เป็นการพัฒนาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีระดับโลก ตัวรถฐานยิงเป็นแบบขับเคลื่อนด้วยล้อยางขนาดใหญ่ มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนย้ายไปตามเส้นทางต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือการติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธหลายท่อพร้อมกันซึ่งช่วยให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายหลายเป้าได้ในเวลาอันสั้น ขีปนาวุธที่ติดตั้งในระบบนี้มีขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ หัวรบสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับทำลายสิ่งก่อสร้างหรือยันเกราะขนาดใหญ่ หรือหัวรบเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายพิเศษ ระบบยังรองรับหัวรบแบบระเบิดกระจาย เพื่อใช้ต่อสู้กับกองกำลังภาคพื้นดินที่มีจำนวนมากจุดนี้เองที่ทำให้หลายคนเรียกมันว่า เทพเจ้าแห่งสนามรบ เพราะสามารถปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์ ในแง่ของพิสัยยิงมีรายงานว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำการยิงได้ไกลตั้งแต่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรไปจนถึง สองร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบและเชื้อเพลิงที่ใช้ ซึ่งหมายความว่ากองทัพไทยจะสามารถควบคุมพื้นที่ได้กว้างใหญ่ไพศาลโดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนกำลังพลเข้าไปใกล้กับแนวหน้า การโจมตีสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล ความแม่นยำเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้ามได้ เพราะระบบนี้ใช้การชี้เป้าหมายด้วย จี พี เอส และเรดาร์นำวิถีแบบทันสมัยทำให้การยิงมีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สิบ เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานโลกถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือสามารถทำลายเป้าหมายขนาดเล็ก เช่นฐานปืนใหญ่หรือคลังอาวุธได้อย่างแม่นยำในนัดเดียว นอกจากสมรรถนะทางเทคนิคแล้วอีกเรื่องที่หลายคนสนใจก็คือ ราคา แน่นอนว่าระบบแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่หาซื้อได้ทั่วไป และต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากแต่จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมากองทัพไทยได้เจรจาต่อรองและได้รับข้อเสนอที่คุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อจากชาติมหาอำนาจที่มักมีราคาสูงเกินจริง ระบบนี้กลับมีต้นทุนที่ต่ำกว่าครึ่ง แต่ได้สมรรถนะใกล้เคียงกัน คำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือทำไมไทยถึงเลือกลงทุนในระบบขีปนาวุธแทนที่จะเป็นเครื่องบินรบเพิ่มเติม คำตอบอยู่ที่แนวคิดทางยุทธศาสตร์ เพราะขีปนาวุธพิสัยกลางสามารถสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ได้มากกว่า โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพากำลังทางอากาศทั้งหมด อีกทั้งยังสามารถประจำการได้ยาวนานและบำรุงรักษาง่ายกว่าเครื่องบินรบหลายเท่า ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เช่นกัน การที่ไทยมีระบบนี้ถือเป็นการยกระดับศักยภาพให้สามารถรักษาสมดุลทางทหาร ไม่ให้เกิดการเสียเปรียบในระยะยาว และยังส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่าไทยพร้อมจะปกป้องดินแดนและผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มที่ หลายคนอาจสงสัยว่าระบบใหม่นี้จะถูกนำมาใช้จริงเมื่อใด ตามรายงานระบุว่ากองทัพไทยจะเริ่มฝึกใช้งานและทดสอบภาคสนามภายในปีนี้ โดยมีการตั้งฐานยิงในพื้นที่ยุทธศาสตร์หลายแห่ง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที เสียงสะท้อนจากประชาชนก็มีทั้งสองด้าน บางส่วนรู้สึกภูมิใจที่ประเทศไทยก้าวไปอีกขั้นในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่บางส่วนก็กังวลว่าการลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้อาจเป็นภาระต่อเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามหากมองในแง่ความมั่นคงการมีระบบที่ทันสมัยถือเป็นการลงทุนเพื่อความปลอดภัยในระยะยาว ซึ่งอาจช่วยประหยัดงบประมาณได้มากกว่าการพึ่งพา